สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ U23 ทีมชาติไทยก็ไม่ทำให้คนไทยผิดหวังนะครับชนะ U23 ทีมชาติลาวไปได้2-0 ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ AFF U23 Championship 2022 กับการสัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขัน ลองไปดูว่าเป็นยังไงกันนะครับ โค้ชสปป.ลาว U23 ชี้กรรมการมีปัญหา โค้ชของทีมชาติลาวอายุไม่เกิน 23 ปี บ่นเกี่ยวกับการตัดสินของผู้ตัดสินหลังจากพ่ายไทยไป0-2 ในรอบรองชนะเลิศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2022 ในช่วงบ่ายของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมกรรมการถึงตัดสินใจแบบนั้น สถานการณ์ที่นักเตะไทยล้มลงในเขตโทษช่วงต้นครึ่งหลัง มันไม่ได้ไวแบบนั้น ชัดเจนว่า ไม่ใช่การทำฟาวล์ของปราการหลังของนักเตะลาวผู้เล่นไทยวิ่งตรงเข้าไปที่นักเตะลาวแล้วก็ล้มลง โดยไม่มีการกระทบกระทั่งใดๆจากกองหลังนักเตะลาวอย่างสิ้นเชิง ผู้ตัดสินมีปัญหาจริงๆ ฮันส์ ไมเคิล ไวส์หัวหน้าโค้ชตอบคำถามของผู้สื่อข่าว ในงานแถลงข่าวหลังเกมในการแข่งขันระหว่าง U23 ทีมชาติไทยแล้วก็ U23 ทีมชาติลาว ผู้ตัดสินชาวอินโดนีเซียยูดี้นอชาฮาเป็นผู้ชี้ขาดหลัก และการให้ลูกโทษของยูดี้ในนาทีที่ 51 ช่วยให้ทีมชาติไทย U23 ทำประตูนำไป2-0 นอกจากสถานการณ์นี้ ผู้ตัดสินชาวอินโดนีเซียก็ยังปฏิเสธที่จะให้จุดโทษแก่ทีมลาว U23 ในอีกไม่กี่นาทีต่อมา โค้ชทีมชาติลาว U23 กล่าวว่าเขาไม่ต้องการที่จะหาข้อแก้ตัวสำหรับความพ่ายแพ้ต่อไทย0-2 เขาคิดว่า คู่ต่อสู้ที่ชนะ สมควรได้รับข้อได้เปรียบจากคลาสของการเล่น นอกเหนือจากการสนับสนุนขององค์ประกอบของโชค ตามคำกล่าวของนายไวส์ ถ้าไม่ได้จุดโทษ ทีมลาว U23 มีโอกาสยิงตีเสมอ1-1 ใน 90 นาที ความผิดพลาดของผู้รักษาประตูและการตัดสินของกรรมการ คือของขวัญสองอย่างสำหรับทีมไทย ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้ U23 ของลาวขาดนักเตะดีๆหลายคน อย่างไรก็ตาม ยินดีกับประเทศไทยด้วย ขอให้พวกเขาโชคดีในรอบชิงชนะเลิศนายไวส์กล่าว ทางด้าน U23 ของทีมไทยนะครับหัวหน้าโค้ชซาวาดอร์กาเซียไม่เห็นด้วย เขายืนยันว่า ผู้เล่นของเขาชนะได้อย่างมั่นใจ เมื่อพวกเขาครองเกมได้ทั้งหมด และก็สร้างโอกาสที่ชัดเจนมากมาย ไม่ใช่แค่ได้ประโยชน์จากความผิดพลาดของผู้เล่นชาวลาวเท่านั้นก่อนจากไป คุณกาเซียยังเน้นย้ำคำว่า แล้วเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ หลังจากเอาชนะทีมลาว U23 2-0 ทีมไทยก็ได้ตั๋วใบแรกผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของ U23 เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2022 พวกเขาจะเจอกับคู่ต่อสู้ หลังจากการแข่งขันรอบรองชนะเลิศระหว่าง U23 เวียดนาม กับติมอร์เลสเตในคืนนี้